ทุกคนแกงเทโพหมูสามชั้น เนื้อหมูนุ่ม ผักบุ้งไม่ดำ อร่อยกลมกล่อมแบบนี้ ต้องเพิ่มเป็นเมนูโปรดอีกชามแล้ว ไม่รอช้ามาเริ่มทำกันเลย หยิบก้านผักบุ้งให้พอแตก จากนั้นหั่นเป็นท่อนยาวๆ เสร็จแล้วก็ฉีกใบมะกรูดเตรียมไว้ก่อน ผ่าลูกมะกรูดเป็นซี่ๆแล้วนำเม็ดออก จากนั้นบีบเอาน้ำมะกรูดไว้หนึ่งลูก หมูสามชั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆเตรียมไว้ก่อนจ้า เตรียมส่วนผสมพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย เคี่ยวหัวกะทิให้พอแตกมัน จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดลงไปผัดกับกะทิให้หอม ใส่หมูสามชั้นลงไปผัดกับพริกแกงให้สุก จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป พอน้ำแกงเดือดให้ใส่ผักบุ้ง ตามด้วยลูกมะกรูดและน้ำมะกรูดหนึ่งช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วจ้า แกงเทโพสูตรโบราณ ไปลองทำกันเลย